เรื่องนี้แจ้งมาจากกสทช ร่วมกับ AIS นะครับสร้างระบบเตือนภัยฉุกเฉินผ่านมือถือด้วยระบบ Cell Broadcast Service เจาะจงเฉพาะพื้นที่เกิดเหตุด่วนเหตุร้ายได้อย่างทันท่วงทีนะครับพร้อมเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการกลางของภาครัฐเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวหากเกิดเหตุรุนแรงและภัยพิบัติทางธรรมชาติครับศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรณบุญใบชัยพฤกษ์ประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติพร้อมด้วยคุณวรุณเทพวัชราภรณ์หัวหน้าฝ่ายงานธุรกิจสัมพันธ์ AIS นะครับร่วมกันสาธิตการใช้งานแสดงให้เห็นถึงการส่งข้อความเตือนภัยส่งตรงจากเสาส่งสัญญาณในพื้นที่ไปแสดงผลบนหน้าจอโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกเครื่องที่อยู่ในบริเวณนั้นนะครับต่างจากระบบ SMS ทั่วไปนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้หมายเลขโทรศัพท์มือถือจะทำให้การสื่อสารข้อมูลเตือนภัยได้อย่างทันท่วงทีรวดเร็วมีประสิทธิภาพเจาะจงพื้นที่เกิดเหตุได้อย่างตรงจุดโดยไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใดๆทั้งสิ้นครับ
ระบบก็จะไปยังโทรศัพท์มือถือ เพราะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเราทุกคนต่างมี แล้วก็ น่าจะเป็นนอกจากในใช้ประโยชน์ส่วนตนแล้วมันน่าจะเป็น สิ่งที่เตือนภัยเราได้ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการ ทำมาตรการต่างๆ นะครับ เพื่อให้สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นไปตามกฎหมาย ก็จะต้องมีการทำประกาศนะครับ วิธีการระเบียบออกมาอีกหลายๆอย่าง นะว่าเหตุการณ์อะไรบ้าง นะครับ แล้วก็จะต้องปฏิบัติตนกันอย่างไร คงต้องมีการฝึกซ้อมกันอีกหลายครั้งหลายคราว แต่อันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นครั้งแรก